ตั้งแต่นี้ไปชีวิตคุณจะไม่มีคำว่าเป็นส่วนตัว เพราะว่าคุณมีจอมยุ่ง คำว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่มีอีกแล้ว เพราะเขาจะตามคุณไปทุกที่ ไม่ว่าจะลุก จะนั่ง จะยืน จะเดิน จะให้อยากไปด้วยหรือไม่ให้อยากไปด้วย เขาก็จะตาม ตามดุจประหนึ่งว่าจะสิงอยู่กับเราให้ได้ นี่ดูขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ มันยังไม่หนี มันยังมาเล่นกันอยู่ข้างๆ อะไร อะไร น่ะ นั่น คุณจะไม่มีเวลาเป็นกอก คุณจะไม่มี <laughs> ช่วงเวลาที่แบบอยากจะอยู่แบบนั่งเล่นชิลๆหรอก เพราะว่ามันก็จะมาสิงอยู่ข้างๆเราอย่างนี้ จะมานอนอยู่ข้างๆนี่ล่ะ มานอนอยู่ข้างๆ มานั่งหน้าแหงนเทเลเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ฉันสิวางมือแบบปล่อยมือแบบเป็นอิสระก็บ่ได้ นางก็สิมาเลีย มาขบ มาหยัง แล้วก็มาจ้องหน้า ทำสายตาอ้อนวอน ทำสายตาน่าสงสาร มนุษย์ หิวข้าว หิวข้าว อยากกินข้าว ใช่ไหม ไอ้ชานม อีกตัวหนึ่ง ไอ้ชาไทย ไม่ได้นั่ง ไม่ให้นั่งมองหน้าก็นอนมองก็ได้ เอา รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงไปละ ชานม นอนรอก็ได้วะ มาแล้ว อีเฟีย เฟีย เฟีย นี่แหละ อีน่ะ นี่แหละ ตัวดี ไอ้ตัวดี ไอ้ตัวดีเลยนี่ ไฟย่ามตัวดีเลย ขอมือมาดิ เอามือมา เอามือมา ฮะ อันนี้มือคนนะ สูจะมาแทะเล่นยังไง มันเป็นของเล่นนะเนี่ย เอาลงไป เอาลงไป มันเขี้ยว นั่น อีแม่มันมาแล้ว นี่ อีนางแม่มัน เมิดมื้อเมิดเว็น บ่เคยอยู่บ้านอยู่ซอง มึงไปไสมา มานี่ ไปไสมา ไปไสมา บ้านซองบ่เคยอยู่ ถิ่มลูกถิ่มเต้าไป นี่แหละ โอ้ย อยากนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ ก็บ่ได้ มันจะต้องนำมาสิงข้างๆ อยากนั่งเล่นชิลๆ ชิมแบบกินลมชมวิวก็บ่ได้ มันก็สิมาอยู่ข้างๆ นี่ล่ะ อยู่ข้างๆ นำมาเฝ้าตลอดเวลา เป็นองครักษ์อยู่นี่ล่ะ ถามว่าฉันอยากได้บ่ บ่ มันก็มาคือเก่าล่ะ อ๋อ มันก็วนเวียนอยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ เอาลงไป สูเฝ้ากูอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องไปไสเด้อ